เลยค่ะเพื่อนๆเราจะใส่น้ำลงไปเลยค่ะน้ำลงไปเยอะๆเลยเพราะว่าวันนี้เราจะทำเมนูตุ๋นนั่นเราทำเมนูเอ็นแก้วตุ๋นกันดีกว่าค่ะ ห่วย
เริ่มต้นจากการต้มน้ำและใส่เครื่องตุ๋นลงไปเลยค่ะ แล้วมาหั่นเอ็นแก้วเป็นชิ้นพอคำนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นแครอทกับหัวหอมกันค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะน้ำที่ต้มเดือดแล้ว
พอ
เราก็ใส่แครอทลงไปแล้วก็ตามด้วยหัวหอมค่ะ ที่เราใส่แครอทกับหัวหอมลงไปเพราะเราชอบรสชาติของหัวหอมกับแครอทค่ะอย่าลืมใส่รากผักชีด้วยนะคะ
อ๋อ
เห็นเราหั่นนี่คือต้นหอมผักชีแล้วก็ตั้งโอนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็จับเวลาไปด้วยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เตรียมเปิดฝาหม้อแล้วใส่เอ็นแก้วลงไปได้เลยค่ะ ไปแล้วก็มาเตรียมแป้งข้าวเหนียวผสมกับน้ำเย็นเลยค่ะปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็กะเอานะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เทลงไปในหม้อเลยค่ะ ในขณะที่น้ำยังเดือดอยู่นะคะปรุงรสด้วยผงปรุงรส2ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำเลยค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลาชิมแล้วค่ะ ชิมได้รสที่ต้องการแล้วก็ตักใส่ชามได้เลยค่ะ บอกก่อนนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เราดัดแปลงขึ้นมาเองนะคะเพื่อนโรยหน้าโดยต้นหอมผักชีตั้งโอใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ถ้าใคร
แต่ว่าเราชอบมากเลยค่ะ
ดูดิ ใครจะปรุงรสด้วยอะไรก็แล้วแต่แล้วนะก็จะใส่พริกป่นไปประมาณเท่านี้นะเพื่อน นี่ก็คือครั้งแรกที่เราทำเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาตุ๋นประมาณ1 ชั่วโมงทั้งหมดค่ะ เอ็นแก้วเนี่ยมันสุกแล้วนะคะ แล้วก็ เราตุ๋นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างถามว่าไม่ใส่ถ้าบางคนถามว่าไม่ใส่แป้งข้าวเหนียวได้ไหมได้ค่ะแล้วแต่คนชอบแต่เราออกจะติดออกจีนๆหน่อยอะไรเงี้ย มันจะเหมือนแบบเกาเหลาอะ